ามต่อไปนะครับ เหตุที่ทำให้ศาสนาเจริญและศาสนาเสื่อมครับผม
เหตุเจริญเหตุเสื่อมศาสนามี3นัยยะ นัยยะแรกมี4ข้อนัยยะที่2คือการเจริญสติปัฏฐาน4นัยยะที่3คือการเป็นผู้ฉลาดในอายตนะฉลาดในปฏิจจสุบาทเป็นเรื่องการปฏิบัติละ นะ อันนี้ไปดู4ข้อ <coughs> เหตุเจริญและเสื่อมศาสนา ข้อแรกคือบทพยัญชนะจำมาผิดหรือเปล่าถ่ายทอดกันผิด นะอย่างเรื่องศีลเป็นต้นอันนี้ก็ ความตั้งมั่นคลอนแคลนละเริ่มคลอนแคลนละนะ พระก็เริ่มสับสนกันนะ เราจึงต้องชี้ไปที่ตำราที่เก่าที่สุดในโลกที่สืบทอดกันมาตลอด มูลเหตุ4ประการภิกษุทั้งหลายมูลเหตุ4ประการเหล่านี้ย่อมทำให้พระสัทธรรมตั้งอยู่ได้ไม่เลอะเลือนจนเสื่อมสูญไป4ประการอย่างไรบ้างเล่าพระองค์ตรัสไว้กลับกันด้านทั้งสองด้านนะเหตุเจริญและเหตุเสื่อมตรัสเหมือนกันโดยพลิกกลับกันนะ ภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุในธรรมวินัยนี้เล่าเรียนสูตรอันถือกันมาถูก บทพยัญชนะที่ใช้กันต้องถูกความหมายแห่งบทพยัญชนะที่ใช้กันก็ถูกและมีนัยยะอันถูกต้อง ก็เลยบอกว่าหนังสือพุทธวจนะหาไม่ได้ในประเทศไทยเห็นไหม นี่ล่าสุดไป เปิดบูธที่ศูนย์ศิริกิติ์คนสนใจกันมากนะ7 วัน ปล่อยหนังสือออกไปได้เกือบ10,000 เล่มเหมือนกันนะ บูธมีอยู่เมตรเดียวคนลุมกันเต็มเลย <laughs> ก็ดีแสดงว่าคนต้องการพุทธวจนะมากละนะ เริ่มสนใจกัน ลองไปดูข้อที่2เป็นเรื่องของภิกษุ ภิกษุต้องเป็นคนว่าง่าย นะ ต้องอดทนยอมรับฟังคำสั่งสอนโดยความเคารพหนักแน่นพระที่บวชมาใหม่เนี่ย ต้องว่าง่ายสอนง่าย นะไม่งั้นพระก็จะคุณภาพต่ำไปเรื่อยๆต่ำไปเรื่อยๆนะ ในข้อที่3เนี่ย <coughs> พระที่คล่องแคล่วในหลักพุทธวจนะจะต้องขยันถ่ายทอดบอกสอน เก็บไว้เฉยๆไม่ได้ไม่ใช่รู้แล้วเก็บไว้กับตัวเองนะ ต้องถ่ายทอดวันนี้อาตมาก็ต้องมาถ่ายทอดพุทธวจนะให้กับพวกเราเพื่อไม่ให้ขาดผู้เป็นมูลรากสืบทอดกันต่อๆไป อย่างนี้ ในข้อที่4นะ ภิกษุเถระคือบวชนานไม่ทำการสั่งสมบริขารไม่ประพฤติย่อหย่อนในไตรสิกขาไม่เป็นผู้นำในทางสามอย่านำในทางที่ผิด ต้องมุ่งหน้าไปในกิจแห่งวิเวกธรรม นะ นี่4ข้อ นะ นั้นสิ่งที่เราทำได้ที่เราเกี่ยวข้องได้คือข้อที่1และข้อที่3นะ บทพยัญชนะต้องถูกนะอาตมาจึง เน้นว่า ถ้าโยมจะทำโยมต้อง ทำ พุทธวจนะนะ ถ้าทำซีดี ต้องอย่างนี้นะ เราให้คนอ่านซีดี ตรงกับหนังสืออย่างนี้นะ